เห็นสสพรรคประชาชนคนนี้ออกมาพูดในลักษณะท้าทายพรรคเพื่อไทยว่าให้ยุบสภาได้เลย ไม่ต้องรอให้มีมติจากพรรคประชาชน ผมก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นการให้เกียรติกันนะครับ ถ้ามองในมุมของผมหรือว่ามองในมุมของพรรคเพื่อไทย ในขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ไปเจรจาเข้าไปพบ ผู้บริหารพรรคแล้วก็ ถูกผู้บริหารพรรคประชาชนบอกว่าจะนำเรื่องเงื่อนไขการเจรจาต่อรองกันในการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเข้าไปสู่การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคแต่สสพรรคประชาชนกลับออกมาบอกว่าไม่ต้องรอมติพรรค พูดอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าท้าทายกันนั่นแหละครับ การรอมติพรรคของพรรค ประชาชนในมุมมองของพรรคเพื่อไทยมันก็เป็นการให้เกียรติ พรรคร่วมรัฐบาลที่จะทำงานร่วมกันในอนาคต แต่เมื่อสส พรรคประชาชนออกมาพูดอย่างนี้ มันก็คงจะเข้าทางพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ ว่าจะยุบสภา เรื่องนี้ก็รอลุ้นดูนะครับว่าเกมเรื่องนี้ เกมการเมืองดาดอย่างนี้ใครจะเหนือกว่าใคร ใครจะชิงความได้เปรียบกันระหว่างพรรคประชาชนจะไปโหวตสนับสนุนให้อนุทินชาญวีรกุลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี กับไพ่ที่พรรคเพื่อไทยมีอยู่ก็คือยุบสภาชิงยุบสภาก่อนที่ จะมีการโหวตให้พรรค ภูมิใจไทยหรือว่าอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีลุ้นกันดูนะครับว่าเกมนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะประเทศชาติประชาชนจะได้อะไรหลังจากนี้ครับ